สวัสดีครับ ผมโบ๊ทณัฐพลครับผมจากช่อง Master Thai Channel ครับ แน่นอนครับเรามาพบกันแบบนี้นะครับ ผมก็จะมีข้อมูลดีๆครับเกี่ยวกับข่าวสารยางรถยนต์นะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ต้องบอกว่าปี 2025 นี้นะครับ มียางรุ่นใหม่เนี่ยที่เตรียมจ่อคิวเปิดตัวค่อนข้างมาก เราก็จะพยายามนำข้อมูลข่าวสารพวกนี้นะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ในส่วนของวันนี้ครับ มียางรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับ จากค่ายโยโกฮาม่าครับ เป็นยางที่อยู่ในกลุ่ม Off Road All Terrain นะครับ ด้านหน้าผมนั่นคือเจ้า Geolanda G018 AT4 ครับผม ซึ่งเป็นยางในกลุ่ม Off Road สมบุกสมบันนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายโยโกฮาม่าครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าข้อมูลณวันนี้นะครับเป็นข้อมูลจากทางบริษัทโยโกฮาม่านะครับในส่วนตัวผมเองยังไม่เคยมีการทดสอบใดๆ วันนี้เราจะนำสเปคยางและข้อมูลพื้นฐานที่เราทราบนะครับ มาให้เป็นข้อมูลเบื้องต้นแก่ท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าในกลุ่มของยางโยโกฮาม่าเนี่ยมียาง all terrain หลากหลายรูปแบบ ซึ่งวันนี้ครับเจ้า G018 หรือ AT4 เนี่ยทางโยโกฮาม่าเขานำมาเปรียบเทียบกับ G015 ซึ่งส่วนตัวผมก็แอบรู้สึกแปลกใจนิดนึงครับ เพราะว่าความรู้สึกผมนะครับจากที่เจอ G018 เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ายางเนี่ยมันค่อนข้างเป็นคนละกลุ่มคนละประเภทกับ G015 เลยนะครับ เพราะว่า G015 เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยที่เคยใช้งานมาเนี่ยจุดเด่นของเขาคือเป็นยางที่นุ่มเงียบน้ำหนักเบาเป็น all terrain ที่ใช้งานทางเรียบนะครับได้ดีนะครับ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นยางออฟโรดที่เน้นไปทางสมบุกสมบัน ซึ่งจริงๆอ่ะผมมองว่ามันก็ไม่ควรที่จะมาเปรียบเทียบกันได้เท่าไหร่นะ เพราะมันคนละแบ่งแยกออกเป็นคนละประเภทเลย เบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่า G015 ยังคงทำตลาดอยู่นะครับ ข้อมูลอัปเดตจากโยโก แต่ท่านผู้ชมมันจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะ คือ G015 LT Light Truck ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นยางชั้นผ้าใบหนานะครับ มันจะคนละตัวกับ G015 ธรรมดา เวลาเลือกซื้อยางดูข้อมูลดีๆก่อนนะ มันจะดูคล้ายๆกัน แต่มันจะมีรหัส LT Light Truck ซึ่งเจ้า G015 Light Truck ตัวเนี้ย จะมีการยกเลิกการผลิต แล้วจะนำ G018 มาทดแทน เพราะมันจะเป็นยางที่อยู่ในกลุ่มสมบุกสมบันออฟโรดนะครับอ่ะไหนๆทางโยโกเนี่ยเขาก็ เน้นเปรียบเทียบระหว่าง G015 G018 มาแล้ว วันนี้ครับเราจะนำข้อมูลเบื้องต้นเปรียบเทียบกันดูก่อนว่า G015 กับ G018 มันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่น้ำหนักยางก่อนเลย เพราะว่าผมว่าข้อนี้เนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างชัดเจนนะครับ ผมมีการทดสอบชั่งน้ำหนักครับระหว่าง G015 นะครับตัวที่ไม่ใช่แล้วทักนะครับเป็นตัวน้ำหนักเบา แล้วก็ G018 นะครับแล้วก็ BF Goodrich KO3 นะครับ3ตัวนี้ในเบอร์ 265 60 18 นะครับเราได้ทำการชั่งน้ำหนักเนี่ย G015 เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 17 กิโลต่อ 1 เส้นนะครับในส่วนของ G018 ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 21.4 กิโลแน่นอนเราเห็นแล้วว่ามันต่างกันอยู่ถึง 4 กิโลเลยนะครับในส่วนของน้ำหนักนะครับ BF KO3 น้ำหนักอยู่ที่ 24.5 กิโลนั่นหมายความว่า BF เนี่ยน้ำหนักจะสูงสุดนะครับเห็นไหมครับช่องห่างระหว่าง KO3 กับ G015 น้ำหนักต่างกันค่อนข้างเยอะแน่นอนเนี่ยยางมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกเป็นคนละรูปแบบนะครับในส่วนของอัตราการรับน้ำหนัก max load ครับถ้าเรามาเทียบกันนะครับ G015 เนี่ยในเบอร์ 265 60 18 เนี่ยจะรับน้ำหนักได้ 1,060 กิโลต่อ 1 เส้นนะครับในส่วนของ G018 นะครับจะรับน้ำหนักได้ที่ 1,360 ต่อ 1 เส้นแน่นอนครับตามสไตล์ยางที่มีอัตราชั้นผ้าใบหนากว่ารับน้ำหนักได้มากกว่าแต่ก็จะมีความแข็งกว่าเรามาดูที่ Speed Symbol กันบ้างเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง G015 Speed Symbol ของ G015 เนี่ยอยู่ที่ H ครับนั่นหมายความว่า G015 จะรองรับความเร็วได้ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของ G016 ครับ Speed Symbol มาอยู่ที่ตัว S ครับ S นะครับสิงคโปร์ นั่นหมายความว่า Speed Symbol นะครับจะรองรับความเร็วได้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นไหมครับเบื้องต้นเนี่ยในทางเรียบนะครับก็ G015 ก็จะทำได้ดีกว่าแต่ใน G018 เขาเน้นมาว่าโจทย์ของยางรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเน้นประสิทธิภาพให้เป็นยางออฟโรดที่ใช้งานทางเปียกนะครับการรีดน้ำได้ดีด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมาเจาะโปรไฟล์ของเจ้า G018 กันหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลเบื้องต้นนะครับระหว่าง G015 กับ G018 เดี๋ยวเรามา เจาะลึกดูที่โปรไฟล์ยางของ G018 หน่อยว่าวันนี้เนี่ย product ใหม่ตัวนี้เนี่ยมันมีการพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้างนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปว่ายางรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นยางที่ออกแบบมาในกลุ่มใช้งานแบบสมบุกสมดันได้ออฟโรดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฉลากคะแนนหน้ายางกันสักนิดนึงนะครับเปรียบเทียบระหว่าง G015 กับ G018 นะครับสำหรับคะแนนการรีดน้ำนะครับต้องบอกว่า G018 เนี่ยได้เกรด B ถือว่าสูงเลยนะซึ่ง เกณฑ์การวัดตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลจากมอก.นะครับแล้วก็โยโกฮาม่าแต่ประสิทธิภาพเนี่ยการรีดน้ำจะดีอย่างคะแนนที่ได้มาไหมจริงๆแล้วอ่ะมันก็ต้องผู้ทดสอบใช้งานจริงนะครับได้ทดสอบกันจริงๆอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาดูพื้นฐานเบื้องต้นก่อน ยกมาเปรียบเทียบกับ G015 ครับ G015 กับได้คะแนนเกรดการรีดน้ำอยู่ที่ 4 ซึ่งตรงนี้ผมก็ค่อนข้างแปลกใจอยู่นะกลายเป็นว่า G018 เนี่ยคะแนนการรีดน้ำทำได้ดีกว่านะครับในส่วนของอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงครับเจ้าโยโกฮาม่า G018 เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ F ครับซึ่งเทียบเท่ากับโยโก G015 ตรงนี้ก็ แปลกใจอยู่เหมือนกันครับคะแนนเท่ากันทั้งที่น้ำหนักยางนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ดอกยางนะครับการต้านทานการหมุนด้วยส่วนตัวเนี่ยผมว่ายังไง G015 มันก็ต้องประหยัดกว่าแต่เกรดมันออกมาได้เท่ากันนะครับผม ในส่วนของเสียงเดซิเบลครับเสียงเดซิเบลนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนครับ G018 นะครับเสียงอยู่ที่ 75 เดซิเบลถ้าเทียบกับ KO3 ก็อยู่ประมาณ 74 75 ก็อยู่ประมาณนี้ครับก็ใกล้เคียงกับ KO3 นะครับซึ่งถ้าดูตามคะแนน 75 เดซิเบลก็ถือว่าเป็นเสียงที่ไม่ได้เยอะมากแต่ เราก็ต้องลองจริงอีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนของ G015 ครับได้คะแนนเดซิเบลอยู่ที่ 72 เดซิเบลครับนั่นหมายความว่าเรื่องเสียง G015 ก็ยังเงียบกว่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรไฟล์ยางกันหน่อยครับมาเจาะลึกที่ตัวยางกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ G018 เนี่ยแน่นอนถ้าเรามาดูที่ดอกยางเนี่ยดอกยางเนี่ยค่อนข้างที่จะดูใหญ่และดูค่อนข้างสูงและหนานะครับนั่นหมายความว่าแน่นอนเลยการออกแบบดอกยางแบบนี้เนี่ยเขาเน้นการใช้งานตะกุยออฟโรดเลยนะครับชัดเจนมากๆสำหรับการออกแบบหน้ายางแบบนี้นะครับโดยในส่วนของ rim guard นะครับตัวนี้ก็จะมีการออกแบบ rim protector มี rim guard นะครับป้องกันขอบล้อด้วยในกรณีที่เราเข้าไปใช้งานออฟโรดหรือว่าบางทีเบียดฟุตบาทหรือกระแทกฟุตบาทนะครับในส่วนของโครงสร้างยางครับเขาเน้นมาเลยว่าตัวนี้อัตราใช้ผ้าใบ 10 PR ก็ต้องมีความแข็งแรงนะครับโดยโครงสร้างยางตรงนี้เขามีการเสริมไนลอนครับปกคลุมรอบหน้ายางตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งครับเพื่อป้องกันของมีคมนะครับในการทิ่มแทงนะครับสู่เข็มขัดรัดหน้ายางนะครับและเพิ่ม 2 ชั้นโพลีเอสเตอร์ครับโครงยางครับรองรับการใช้งานที่สมบุกสมบันนะครับทนต่อการบาดตำนะครับผม เรามาดูการออกแบบดอกยางของ G018 นะครับเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกว่าดอกยางเนี่ยค่อนข้างมีความสูงและความแข็งแรงนะครับสำหรับค่า tread wear นี่ก็ค่อนข้างสูงนะครับแน่นอนเขาเน้นการใช้งานออฟโรดให้มีความแข็งแรง แต่ ความนุ่มนวลก็จะต้องเสียลงไปนะครับผมซึ่งลายดอกยางเนี่ยเขาออกแบบให้มันมีความแตกต่างกัน 4 รูปแบบนะครับสำหรับ G018 นะครับต้องบอกว่าเขาก็จะเน้นเรื่อง performance ของการรีดน้ำเป็นหลักด้วยนะครับร่องรีดน้ำลายซิกแซกตรงนี้เนี่ยที่เขาออกแบบมานะครับเขาก็จะเน้นว่าเพื่อการขับบนทางออฟโรดและการยึดเกาะบนถนนเปียกนะครับ ร่องลายเล็กๆที่ท่านผู้ชมเห็นบนดอกยางตรงนี้นะครับเขาก็จะเน้น performance ในการยึดเกาะบนถนนเปียกนะครับมาต่อกันที่บริเวณไหล่ยางครับผมสำหรับไหล่ยางของ G018 ตัวนี้นะครับเขาจะออกแบบดอกยางเนี่ยบริเวณไหล่เนี่ยให้เหมือนกันหนึ่งเลยเขาก็เคลมมาว่าตรงนี้เนี่ยจะลดเสียงจากลายดอกยางนะครับและสำหรับร่องรีดน้ำนะครับบริเวณไหล่ยางตรงนี้เนี่ยแล้วจะมีการออกแบบตัวดีดหินในร่องรีดน้ำนะครับหรือเรียกว่า Stone Injector ซึ่งยางออฟโรดหลายๆรุ่นณปัจจุบันเนี่ยก็มีการออกแบบ Stone Injector แบบนี้นะครับเป็นการป้องกันนะครับการหินติดนะครับหรือการสลัดดินโคลนนั่นเองนะครับผมสำหรับ G018 เนี่ยไซส์ line up นะครับที่จะนำเข้ามานะครับในปีนี้เบื้องต้นทางโยโกแจ้งมาว่าจะมีมาทั้งหมดนะครับ62 ไซส์นะครับโดยจะมีตั้งแต่ขอบ 15 ถึงขอบ 20 นะครับแต่ณปัจจุบันวันนี้นะครับจะมีแค่ 3 ไซส์ก่อนนะครับก็คือ 245 70 16 265 657 และ 265 60 18 สำหรับไซส์ยางอื่นๆเนี่ยก็ต้องรอติดตามในอนาคตแต่ผมเชื่อนะว่ามันมาไม่ครบทุกเบอร์หรอกเพราะผมเห็น line up ไซส์เนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเยอะมากแต่ปกติแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเวลาเรานำเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเลือกบางเบอร์ที่มันขายได้เยอะๆจริงๆเอาเข้ามานะครับเพราะว่ามันก็จะมีการต้องมาตรวจมาตรฐานมอก.นะครับซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายกลายเป็นว่าเราไม่สามารถนำยางเข้ามาครบทุกเบอร์ได้นะครับเขาก็ต้องประเมินว่าเอาเข้ามาขายแล้วคุ้มหรือเปล่าเพราะมันจะต้องส่งตรวจกับมอก.นะครับผมในส่วนของแก้มยางนะครับเจ้า G018 เนี่ยจะมีการออกแบบเป็น white leather นะครับแต่ว่าจะเป็นแบบขาวโปร่งซึ่งมีในบางเบอร์ยกตัวอย่างเช่น 265 657 นะครับจะเป็นแก้มขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวแก้มยางนะครับตัวนี้ ทั้งด้านในและด้านนอกเนี่ยสามารถใส่ได้ 2 ทิศทางลายไม่เหมือนกันก็อยู่ที่ว่าคุณชอบลายแบบไหนในส่วนของ 265 60 18 ก็จะเป็นตัวแก้มดำเดี๋ยวรายละเอียดนะครับไซส์ยางหรือข้อมูลต่างๆผมก็จะลงไว้ด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ครับสรุปเบื้องต้นเลยก็คือ G018 วันนี้ออกแบบมาเน้นการใช้งานออฟโรดแบบสมบุกสมบันสำหรับผู้ที่ต้องการใส่เป็นแฟชั่นได้ไหมได้เพราะผมดูแล้วยางมันค่อนข้างสวยแต่ต้องแลกมากับการประหยัดน้ำมันนะครับจะมีการบริโภคขึ้นหน่อยจากน้ำหนักยางที่มันสูงขึ้นกว่า G015 และแน่นอนเสียง 75 เดซิเบลก็จะมีเสียงหน่อยนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่า G015 เนี่ยก็ยังเป็น All Terrain ที่ยังจำหน่ายอยู่และใช้งานทางเรียบได้ดีนะครับก็อันนี้คือข้อแตกต่างเบื้องต้นครับเพราะหลายๆท่านเข้าใจผิดว่า เจ้า G018 เนี่ยมันเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อจาก G015 ขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่ามันค่อนข้างจะอยู่กันคนละประเภทคนละกลุ่มครับผมสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นจากทางโยโกฮาม่านะครับถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ Master Tire หน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ